ครับก็ปี หกสาม เรามีรายได้ พันกว่าล้านนะครับ สูงสุดตั้งแต่เปิดบริษัทมานะครับก็และก็มีกำไรประมาณ ห้าสิบหก ล้านนะครับ ก็ เรียกว่า ในอัตรากำไร ดีขึ้นไม่มี ผลกระทบจากโควิดเท่าไรนักในภาพรวมนะครับ
นะครับทำไมเราเอ่อมีรายได้เติบโตขนาดนี้นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยรายได้หลักๆเลยมันโตมาบ้างครับ
ครับก็จะว่าโควิดไม่มีผลกระทบไม่ได้ เพราะสินค้าดั้งเดิมที่เราเคยทำกันมาเนี่ยก็มีบ้าง แต่ได้อานิสงส์จากผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งเป็นงานส่งออกนะครับ ที่เรา ทดสอบกันมา สองสาม ปีแล้ว เพิ่งจะออกดอกออกผลปีที่แล้ว เริ่มต้นทำให้ ภาพรวมของการส่งสินค้ารายได้รวมเราเติบโตขึ้นนะครับ
นะครับได้ข่าวว่าเป็นพระเอก
ครับก็ตัวนี้ก็เป็นพระเอกของปีที่ผ่านมานะฮะซึ่งมีรายได้ร่วม
เลยนะครับ
สองร้อยห้าสิบ ล้านในปีที่ผ่านมา ซึ่งช่วง หก เดือนแรก เรายังผลิตได้ไม่เต็มที่ เพราะเป็นการเริ่มต้นนะครับ เริ่มสตาร์ท
กลุ่มผู้รับเหมาเป็นไงบ้างครับปีที่ผ่านมาสินค้า
ก็กลุ่มผู้รับเหมาที่ผ่านมาเนี่ย ได้รับผลกระทบจากโควิด เพราะมีการหยุดงานห้ามทำ โอ ที นะครับ การติดตั้งก็จะน้อยลงไป ซึ่งเป็นผลให้เราก็ส่งให้ผู้รับเหมาได้น้อยลงไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ทำให้ รายได้ในส่วนสินค้าดั้งเดิมทุกอย่างต้องลดลงนะครับ ก็มี ที่ว่างานส่งออกเนี่ยซึ่งเป็นการเฟอร์นิเจอร์เหล็กนะครับ ที่เราถนัดอยู่แล้วแปรรูปโลหะนะครับ ก็มาเติมเข้ามาทำให้ รายได้รวมของเราเติบโตขึ้นครับ
แล้วปีนี้เราปีหกสี่นะครับเราตั้งเป้ารายได้เมื่อเมื่อเทียบกับปี เอ่อที่แล้วยังไงบ้างครับ
สำหรับปี หกสี่ เราก็ตั้งเป้าไว้ให้ได้สัก หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับ ก็คือเติบโต สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้เนี่ย
แล้วคิดว่าคิดว่าตัวไหนจะเป็นตัวสร้างรายได้ให้กับเราครับ
ก็รายได้ ทุกผลิตภัณฑ์นะครับ ส่วนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็จะกลับฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ส่วนงานส่งออกที่ปีที่แล้วเราเพิ่งสตาร์ท เรายังผลิตได้ไม่เต็มที่ปีนี้ก็คงผลิตได้เต็มที่ก็คงเติบโตจากปีที่แล้วขึ้นมาอีก ก็รวมแล้วก็รายได้ก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับ
อืมแล้วก็พูดถึงโดยรวมแนวโน้มอัตรากำไรก็น่าจะดีขึ้นด้วยไหมฮะ
ครับ อัตรากำไรก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ก็
ตัวเปอร์เซ็นต์เน็ตก็จะดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ เปอร์เซ็นต์เน็ตเราก็หวังว่าจะดีขึ้น เพราะ อย่างงานส่งออกปีที่แล้วเราจะมีของเสีย เพราะเราเริ่มสตาร์ทเริ่มวางเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรเสียบ้างอะไรบ้างทำให้ต้นทุนเราสูงอยู่ใน หก เดือนแรกนะครับ หก เดือนหลังเราก็เห็นผลแล้ว แต่ปีนี้ซึ่ง น่าจะเต็มที่ในการต้นทุนเราจะต่ำลงนะครับ
ถามนิดนึงว่าต้นทุนวัตถุดิบเรามีการดูแลควบคุมยังไงบ้างไหมครับพี่
ครับสำหรับงานส่งออกเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยเรา ซื้อเพื่อขายแต่ละไตรมาสนะครับสามเดือนเพราะฉะนั้น ต้นทุนวัตถุดิบไม่มีผล ต้นทุนวัตถุดิบขึ้นราคาขายก็สูงขึ้นตามนะครับในส่วนงานผู้รับเหมาเนี่ยโอเคมันก็ มีผลกระทบบ้างในตอนวัตถุดิบขึ้นแต่ก็คือเฉลี่ยระยะยาวบาง จังหวะเราก็ซื้อต้นทุนวัตถุดิบที่ถูกลงในราคาขายที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลาครับ
ฉะนั้นเราสามารถ control ต้นทุนวัตถุดิบได้ไม่มีปัญหา
ครับ ครับไม่มีปัญหาเรา control ได้ครับผม
ครับ แล้วก็โดยรวม เอ่อ ปีนี้เนี่ยมันจะมีสินค้าใหม่ๆหรืออะไรที่เราทำอีกไหมครับ ที่จะเป็น หรือจะขยายมีแผนที่จะขยายโรงงานหรืออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับก็ มีรถตุ๊กๆไฟฟ้านะครับอย่างข้างหลังที่บอกมีรูปเนี่ย คือปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำออเดอร์ เพื่อทดสอบตลาดบางส่วนนะครับ สำหรับปีนี้เราก็มุ่ง ขยายฐานการผลิตได้เต็มที่แล้วส่วนงานเฟอร์นิเจอร์เหล็กเราก็เตรียมซื้อที่ดิน ไว้ ยี่สิบห้า ไร่อย่างที่แจ้งไว้ในงบการเงินแล้วนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะทำ ขยายโรงงานเพื่อทำเขต free zone อะไรทำฮะซึ่งจะทำให้เรา มีโอกาสที่จะหาแหล่งวัตถุดิบจากต่างประเทศเพื่อเป็นทางเลือกในการลดต้นทุนวัตถุดิบนะครับในการส่งออก
แผนเราจะเริ่มสร้างโรงงานเมื่อไหร่ไงครับ
ก็ plan เราก็ภายในปีหกสี่เนี่ยครับคิดว่าจะ สร้างให้เสร็จภายในสิ้นปี นะครับ
หลังจากนั้นถ้าถ้าดำเนินการได้ก็คงจะทยอยรับรู้รายได้ใช่ไหมครับ
หลัง ใช่ครับก็ทยอยรับรู้รายได้
ซึ่งก็จะมีผลทำให้รายได้ในอนาคตเติบโตขึ้นอีก
ถูกต้องครับทำให้รายได้เราเติบโตขึ้นและต้นทุนเราก็จะต่ำลงทำให้ผลประกอบการกำไรเราดีขึ้นครับ
นะครับ ก็โอเคนะครับ ทุกคนได้ฟัง อยากจะสุดท้ายอยากให้พี่ธนินฝากอะไรถึงสำหรับนักลงทุนมั่นใจว่าผลประกอบการปีที่แล้วนี่เราทำพีคสุดนะฮะ ปีนี้จะพีคอีกไหมเพื่อให้นักลงทุนมั่นใจกับลงทุนกับ BM ต่อไป
ครับก็อย่างที่รู้กันนะครับ BM เนี่ยผลิตสินค้าหลากหลายผลิตภัณฑ์แปรรูปโลหะ มีสินค้า มากมายเราสามารถจะ control เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำสินค้าที่เป็นความต้องการของลูกค้าตามต้องการนะครับ อย่าง เอ่อเป็นส่วนหนึ่งก็คือเป็นการลดความเสี่ยง ในการที่สินค้าตัวใดตัวหนึ่งอาจจะหมดไปหรือว่าความต้องการน้อยเราก็มีทำอีกตัวขึ้นมา รองรับความต้องการ นะครับในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเราก็เห็นผลแล้วว่า รายได้เราเติบโต มากกว่าปีที่ผ่านมานะครับซึ่งเป้าหมาย
แสดงว่า ทะลุเป้าแล้ว
ครับทะลุเป้า หนึ่งพันสองร้อย ล้านก็คงไม่
ไม่ใช่เรื่องยาก
เพีย เรื่องยากที่จะผ่านไปได้ครับ
อื
นะครับ
ก็ให้นักลงทุนมั่นใจได้ใช่ไหมครับ
ครับก็ขอให้นักทุนมั่นใจได้ว่า BM เราจะเจริญเติบโตก้าวหน้า ไปอย่างยั่งยืนนะครับด้วยทีมงานที่ มีความธรรมาภิบาลนะครับบริหาร ทำอย่างยั่งยืนเติบโต
พี่เอ็นแสดงว่า พันสองร้อย ล้านเนี่ยเราคงต้องเป็นปีที่พีคที่สุดในการตั้งบริษัทอีกไหมฮะ
ครับก็เป็นปีที่พีคที่สุดในการตั้งตั้งแต่ตั้งบริษัทมาปีนี้จะย่างเข้าปีที่ยี่สิบหกนะครับก็ คงพีคทั้งหวังว่าจะพีคทั้งรายได้และกำไร นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่เอ็นครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ